ร้าน KIVSHOPx ร้านบริการต่างๆ เช่น รับเติม Robux ระบบ ID Pass Rate 6.4 และบริการรับ gift map All Star rate 8 และบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits ในราคาที่ถูกสุดๆ และยังรับกดผลปีศาจใน map Blox Fruits และ กด game pass กดเงินม่วง กับ EXP คูณ 2 ใครสนใจ ลิงก์เพจอยู่ข้างใต้คลิป ไม่มีร้านไหนที่ดีฝ่าร้าน KIVSHOPx ไปรับชมคลิปกันเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับโดนัทนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับพวก Fighting Style นะครับผมทั้ง 3 อันเลยนะครับผมก็ถือโอกาสได้มารีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกับอันแรกกันเลยนะครับ คือ Fishman Karate นะครับผมนะ ก็มีอยู่ 3 skill นะครับ อันนี้มันจะไม่มีบอกนะครับ มี skill Z skill X skill C นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกับ skill Z กันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบกับมอนเกาะนี้นะครับ skill Z นะครับผมมันก็จะเป็นการต่อยนะ นี่ โป๊ะนี่ครับ มันจะเป็นต่อยแบบชั้นๆนะถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ถ้าใครอัพหมัดนะ ก็เดี๋ยวดูกับ skill ที่ 2 นะครับ คือการปล่อยมังกรนะครับผม นี่โอ้โหโคตรเท่ เท่สัสๆเลย แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับ เป็นการเปิดโหมดนะครับผม นี่กับการแปลงร่างนะ มันจะทำให้ skill แรกกับ skill 2 แรงขึ้นนะครับผมกับการเปิดโหมดนี่นะ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์น้ำนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกับอันที่ 2 กันเลยนะครับผม ก็มาอยู่กับอันที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็คือ Black Lake นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาตีกับเกาะท้องฟ้านะครับผม นี่นะครับผม skill แรกนะครับผมก็จะมีท่าทางแบบการทรงตัวนะครับ Black Lake นะครับผม skill แรกนะครับก็เป็นการเตะนะครับผมเป็นการเตะขึ้นฟ้านะ แล้วก็ skill ที่2นะครับเป็นการ ถีบนี่ครับผมเอ้ยถือว่าเท่เลยนะแต่เราลองมาเปิดโหมดกันก่อนดีกว่านะขาไฟนะครับผม นี่นะโอ้โหถือว่า แบบ มันแรงขึ้นเป็นเท่าตัวนะ แบบแรงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับผม เนี่ย โคตรเท่นะ นี่ครับขาไฟนะครับผมโอ้โห ก็เดี๋ยวไปดูกับอันที่ 3 กันเลยนะครับผม ก็นี่นะครับอันที่ 3 นะครับผมก็คือ Erecto นะครับผม เดี๋ยวเราก็ขอรีวิวกับเกาะอุซอปเลยนะครับ เดี๋ยวดู skill แรกนะครับผม คือเป็นการนั่งนะแล้วก็ปล่อยสายฟ้านะครับ โคตรเท่เลยนะ เดี๋ยวลองอีกรอบ ฟุ่ม ถือว่าแรงนะครับผมลองดู skill ที่2นะครับ ฟับโอ้โหเป็นการปล่อยไฟฟ้าว่ะแป๊บหนึ่งเด้อ รอสักครู่ ฟุ่มถือว่าแบบ ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวดูกับ skill ที่3นะครับเปิดโหมด นี่เฮ้ยเล็กโตต่อยแล้วติดสายฟ้าหรือเปล่า ไม่ติดนะครับคือเกมมันยังทำมาไม่ดีนะ แต่ถือว่าต่อยแรงขึ้นนะ ครับผมถือว่า skill ก็ แบบแรงขึ้นเลยนะครับผมแรงขึ้นประมาณไม่2เท่านะ ถือว่าแรงขึ้นเลยอะนะครับผม ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับใครอยากให้ทำเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมว่าผมก็จะ เปลี่ยน map เล่นบ้างนะครับผม แบบนี้นี่ฟาร์มจนแบบ เกือบตันแล้วนะแต่ยังไม่ตันนะครับผมเผื่อผมอาจจะลงคลิปกับ map อื่นด้วยก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย